จะแซ่บบ่พวกเจ้าว่านี่ แกงเห็ดปวกแกงเห็ดปวกอีกแล้วมื้อนี้เด้อพวกเจ้าเด้อ แกงเห็ดปวกแล้วก็กินทอดอั่ว แกงเห็ดปวกทอดอั่วเด้อพวกเจ้าเด้อมื้อนี้เด้อมื้อเว้นนี้ข่อยเฮ็ดต้มเครื่องในให้อัน เอกกินเนาะข่อยเฮ็ดต้มเครื่องในจ้ำแจ่วข่อยเฮ็ดซุกหั่นแหละพวกเจ้าที่ข่อยอันต้มเครื่องในเฮ็ดซุกแล้วกินไปแล้วมื้อเว้นที่กินเล่นซื่อๆบัดนี้สิกินข้าวบัดนี้เนาะสิแกงเห็ดปวกแล้วก็กินกับอั่ว คลิปนี้ข่อยสิใส่ลงไปนำกันเบิดเด้อพวกเจ้าเด้อสิมีต้มเครื่องในจ้ำแจ่วเพี้ยหั่นแหละ แล้วก็แกงเห็ดปวกแล้วก็อั่วนี่แหละใส่สามอย่างกินนำกันเด้อมื้อนี้เด้อพวกเจ้าเด้อ เอามาเบิ่งนำกันพุ่นนะ จะแซ่บแกงเห็ดปวก พวกเจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อพวกเจ้าเด้อ Mushroom soup with me guys. Everyone stay safety, okay? ข้อยคือจะกินเครื่องในพวกเจ้า นี่ดิ อืม แล้วก็แจ่ว แจ่วบีข่อยแจ่วเพี้ยพวกเจ้าอืมข่อยใส่เพี้ยขมอำลำ อืมแจ่วเพี้ยเด้ออันนี้เด้อพวกเจ้าเด้อ แจ่วเพี้ย อืม กินแค่นี้ละมื้อนี้นะบ่กินหยังหลายนี่แค่นี้ นี่ดิ แล้วก็ตำส่วนที่ข่อยตำแล้วนี่ดิ มันไปตำข้าวปุ้นมันมาตำซีฟู้ดดอกพวกเจ้าเอ้ยตำข้าวปุ้นนี่ดิ อืม อืม นี่ดิเป็นจังไดหน้าตาเป็นตาแซ่บ ซับสติ๊กมาดูของเควิน ของไผ
It's used already.
อ๋อ That's okay. มองหน้าพวกเจ้า แซ่บอยู่ก็ อันนี้เครื่องในมึงเด้อข่อยสิซิมเครื่องในให้เบิ่ง เครื่องใน อืม อืม จ้ำแจ่ว อืมแจ่วขมบ่ อืม แซ่บ เบิ่งอันนี้พวกเจ้า ก็ได้หมกม่วงดองมา อืม ข่อยคิดว่า มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บข่อยบ่ฮู้เด้อหมกม่วงดองหมกม่วงน้อยหั่นน่ะพวกเจ้าเขาเจ้ามาดองก่อนนี่เด้ อืม เขาเจ้าดองแล้วเขาสิเอามาซีมเบิ่งว่ามันสิโอนอโอแยกอยู่บ่พวกเจ้านี่เด้อืม มะม่วงดอง สี่ดอนถุงหนึ่งนี่สี่ดอน ที่เขาเจ้าดองแล้วนี่ถุงหนึ่งสี่ดอน ข่อยคิดว่ามะม่วงมันอาจจะเขาบ่อยากให้มันเสียแล้วเขามาดองขายเนาะนี่ แต่ข่อยก็ได้ซื้อมากินมั้งสิซิมเครื่องในอีกบาดหนึ่ง จิ้มน้ำจิ้มพวกเจ้า อืมดูนะ แจ่วบีเด้อพวกเจ้า อืม แซ่บคัก อืม อืม แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย อืม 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 ข่อยเฮ็ดสุกย่ำอีกข่อยบ่เฮ็ดดิบเด้อพวกแกเด้อ ข่อยเฮ็ดสุก ข่อยบ่กินดิบ อืม จ้าจะมันขมอำลำพวกเจ้าเอ้ย อืม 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 เจ้าบีขมอำลำพวกเจ้าข่อยเฮ็ดขมขมอืม อืม อืม บ่มีผู้ใดกินนำเพราะฉะนั้นบ่ต้อง บ่ต้องเว้าหลายยายห้ามบ่มีไผกินเครื่องในนำเด้อพวกเจ้าเด้อเพราะฉะนั้นข่อยบ่ได้อัน อันนั้น อืม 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 มา ข่อยจะเอาคำนี้คำสุดท้ายเนาะ เดี๋ยว สิมีพี่น้องมาป้อยข่อยสามสิบกีบพวกเจ้า อันนี้สามสิบกีบสุกเรียบร้อยข่อยเฮ็ด บ่มีดิบสุกโอเค มา คำใหญ่ๆให้พี่น้องเด้อ มื้อหน้าก่อนข่อยจ่อยลงจักหน่อยก่อนข่อยสิกินโซพวกเจ้าอีก ช่วงนี้ข่อยขึ้นหลายพวกเจ้า อืม อืม แซ่บ มะม่วงข่อยอืม ลูกชายซื้อมาให้ อืม มื้อนี้เฮ็ดแกงเห็ดอีกแล้วพวกเจ้าแกงเห็ดปวกเด้อ เป็นจั่งใดพวกเจ้าทุกคนอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข Hello everyone, I'm making again mushroom soup today. How's everyone doing? Hope everyone stay safety, okay?
New Year, everyone stay safety and be very lucky, wealthy, healthy, okay? Healthy and wealthy. ทุกคนเป็นยังไงอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขพวกเจ้าเอ้ยช่วงนี้ก็โควิดก็บ่หยุดจักเทื่อเนาะนี่ข้อยแกงเห็ดปวกแล้วข้อยสิแกงใส่มักไส้เด้อพวกเจ้าเด้ออืมแกงใส่มักไส้เดี๋ยวจักหน่อยข้อยสิเอามักไส้ลงไปนี่เอามาได้ที่ซะก่อน แล้วก็สิเอามักไส้ลงไปนี่เด้นะน้ำต้วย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 แกงเห็ดปวกแกงเห็ดปวกแล้วก็ปิ้งอันน่ะปิ้งอั่วมื้อนี้พวกเจ้าปิ้งอั่วให้เด็กน้อยเว้นนั่นข้อยเฮ็ดอันตอนเว้นนั่นเฮ็ดต้มเครื่องในพวกเจ้าเอ้ยต้มเครื่องในจ้ำแจ่วกินวันนี้ตอนแลงมามานี่กินแกงเห็ดปวกใส่กับอั่วให้เด็กน้อย กินอย่างละเล็กละน้อยอันนั้นกินจ้ำเครื่องในมื้อเว้นนี่อันนี้สิกินข้าวแล้วบัดนี้อยากข้าวเด้ตัวนั้นกินอันห่อผักกินซื่อๆเฮ็ดเครื่องในหั้นนะบ่ได้กินกับข้าวพี่น้องอันนี้ mushroom soup, you guys. These are the mushroom that I was picking it again. I still have like whole bunch of them in my uh in my freezer. So I cook like three bag at a time. This is three bag actually when I cook it. Mm. Mushroom soup, you guys, okay? สิไปเปี้ยงอั่วพวกเจ้านี่นี่สิสุกแล้วพวกเจ้าเอ้ยนี่เด้อันนี้เปี้ยงอูปิ้งอั่วให้ลูกสุกแล้วนี่นะก็สิได้เกียมมอดไฟละก็สิพลิกอีกบาทหนึ่งแล้วก็สิมอดไฟ ปิ้งอั่วเด้อพวกเจ้าเด้อมามากินแกงเห็ดกับปิ้งอั่วนำกันเมื่อเช้านี้เฮ็ดกันต้มเครื่องในให้พ่อใหญ่บ้าน กินกับแจ่วเพี้ยจ้ำแจ่วเพี้ยละล่าเพิ่นบ่กินดิบข้อยก็บ่กินดิบเนาะก็เลยเฮ็ดอันต้มซะก่อน ต้มสุกซะก่อนแล้วก็มาเฮ็ดแจ่วเพี้ยให้เพิ่นกินห่อผักกินหน่อยหนึ่งวันนี้ก็จะมาแกงเห็ดให้เพิ่นกินกับข้าวแกงเห็ดกินกับข้าวเจ้าเอ้ยแกงเห็ดกินกับข้าวแล้วก็ปิ้งอั่ว This one is a Asian uh, Asian sausage, you guys. They're really good. It's um the brand is uh the brand is from uh Lotus Lotus brand. อันนี้แม่นอันอั่วอันนั้นอันนั้นอันนี้อั่วกาอัน อันนั้นนะพวกเจ้ากลัวกลัวแม่เผือกนะมีสองเจ้าเด้อพวกเจ้าเด้ออยู่อันรัฐข่อยนี่นะ บัวคำ ป้าบัวคำแล้วก็ไปเผือกเนาะ สองเจ้าอยู่นี่นะก็แซ่บเบิดทั้งสองแหละพวกเจ้า แต่ว่าตัวนี้ข่อยกินเนี่ยคืออั่วแม่เผือกอันเนี้ยเขาซื้อสามถุง ถุงหนึ่งแต่หนึ่งสิมีอยู่อ่าห้าอันพวกเจ้าห้าชิ้นอยู่ในหั่นแต่หนึ่งมีห้าห้าชิ้นข่อยซื้อมานี่พอดีสามแตะสามแตะก็เป็นสิบห้าเนาะสิบห้าชิ้นเนาะปิ้งเพราะว่าลูกข่อยน่ะมักกินเจ้าเอ้ยผู้เพิ่นอันไอ้บอยที่ว่าเพิ่นมักเอ็กซ์ไซส์นะเพิ่นสิบ่กินใส่ข้าวใส่น้ำหยังเพิ่นสิกินอั่วนี่แล้วเพิ่นสิกินข้าวด้ามคำสองคำแล้วเพิ่นสิกินอั่วนี่พวกเจ้าเด้อันนี้มันเผ็ดอันนี้ข่อยซื้อโมดเผ็ดมานี่นะห้าชิ้นนี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชิ้นนี่ตกเป็นอ่าเท่าไหร่วะข่อยซื้อมื้อนั้นอ่าเก้าเก้าดอลเก้าดอลปลายพวกเจ้าเก้าดอลปลายคันเฮาซื้ออยู่ตลาดหั้นแหละห้าอันนี่มันเก้าดอลปลายเก้าดอลนะเกือบสิบดอลแต่คันไปซื้ออยู่ในห้างแล้วโดยเฉพาะคันไปฮอดห้างแล้วซื้ออยู่ห้างแล้วโดยเฉพาะหั่นน่ะดีเด้อพวกเจ้าผู้ใดสิอยากไปซื้อในห้างแล้วโดยเฉพาะหั่นน่ะอันหนึ่งห้าอันเนี่ยมันก็ตกอยู่ตั้งแต่อันน่ะเจ็ดดอลหกดอลปลายเจ็ดดอลคันเราขายอยู่ห้างเราหั่นน่ะแต่ว่าตลาดเขาก็มากินกำไรเนาะกินกำไรสามดอลพุ่นละว่าซี่ซะบางห้างก็กินกำไรสองดอลบางห้างก็กินกำไรสามดอลเนาะแต่คันเขาซื้อซื้อหลายๆเขาไปซื้ออยู่กับตรงห้างแล้วเลยแล้วเขาเอามาไว้เอามาเข้าซ่องฟรีซไว้นะพวกเจ้าแล้วมันสิได้อันได้เปรียบก่อนแซ่บเด้อพวกเจ้าเด้ออั่วอันนี้แซ่บโอเคคลิปนี้ข่อยสิใส่นำกันลงไปนำกันเป็นอาหารรวมมิตรเด้อพวกเจ้าเด้อสิมีมีสิมีกินเครื่องในแกงเห็ดแล้วก็สิมีกินเครื่องในมีแกงเห็ดแล้วก็สิมีทอดมีปิ้งอั่วเด้อพวกเจ้าเด้อเอามักไส้ลงแล้วพวกเจ้าใส่มักไส้แล้วเด้อมื้อนี้บ่ได้แกงใส่หยังหลายเด้อพวกเจ้าเด้อแกงใส่แต่มักไส้กับผักขะแยงผักอีตู่ก็บ่มีขาดตลาดอีกแล้วพวกเจ้ามื้อนี้แกงแบบง่ายๆอืมแกงแบบง่ายๆบ่ได้มีพิธีรีตองบ่มีหยังหลายใส่หลายอืมหม้อเก่าเวลาเดิมอีกเด้อพวกเจ้าเด้อเดี๋ยวข้อยก็เปลี่ยนแล้วหม้อตัวนี้นะเพราะว่าข้อยก็เสียดายเอ้ยหม้อก็มีอยู่แต่ว่าเป็นการเสียดายหม้อตัวนี้จั่งใดบุพวกเจ้าข้อยก็ได้ใช้แต่หม้อตัวนี้ตลอดเนาะอืม You guys, I put some um bitter gourd. Put some bitter gourd in here. See? I'm not putting nothing much today, just bitter gourd.
Another kind of vegetable I will put it down later, so it's just this one. อันใส่อันเพิ่นบอกว่าคันเฮาสิใส่ข้าวเบื่อหั้นนะเพื่อนๆ ให้เฮาอั่นตองข้าวเบื่อมันออกซะก่อนเอาแต่น้ำมันใส่แล้วมันก็บ่ค่อยติดหม้อเนาะแต่ข้อยเพิ่นมักเข้มข้นแล้วมันเข้มข้นก็ใส่นี่ลงไปหลายๆเอามาข้อยสิทิ่มผักกะแยงลงเอาสิมอดไฟเด้อพวกเจ้าเด้อเพราะว่าไว้ใช้เวลามอดไปแล้วนี่ก็นางก็ยังสิร้อนวูวาวูวาอยู่นี่โดนเติบอยู่เสียดายที่ข้อยบ่มีผักอันผักอีตู่พวกเจ้าเอ้ยคันได้ผักอีตู่มานี่อย่างหนักแซ่บนี่พวกเจ้าเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อมากินแกงเห็ดนำกัน today มา mushroom soup with me today guys อืมอืมเห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่พวกเจ้าว่าเอ้ยแกงเห็ดข่อยพุ่นน่ะพวกเจ้าเอ้ยแกงเห็ดตามเคยเด้อพวกเจ้าเด้อแกงเห็ดอีกตามเคยแกงเห็ดปวกอีกละพวกเจ้าเอ้ยเพื่อสิเบิดก็สิโดนเติบอยู่พวกเจ้าเพราะว่าข้อยเก็บมาหลายกระดอกข้อยใส่ซองฟิตไว้คือพวกเจ้าเห็นนั่นล่ะข้อยโซ่พวกเจ้านั่นล่ะผู้ที่ว่าติดตามข้อยเนาะก็สิเห็นเนาะข้อยเอาลงไปอันสั้นกลางก้องกลาง basement ข่อยนะแล้วข้อยไปถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่งมันอยู่ในซองฟิตข่อยเต็มแต่เห็ดปวกนี่เนาะพวกเจ้าเนาะนี่แกงเห็ดปวกอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพวกเจ้าเด้อกดไลค์ติดตามให้เด้อ subscribe ให้ข่อยเด้อกดไลค์ติดตาม subscribe ให้แด่ฝากกดติดตามให้เด้อเอามา subscribe ให้แด่นี่สุกแล้วพวกเจ้าโอ้ยตัวนี้จนไหม้พวกเจ้าเอ้ยบ่แม่นกลายเป็นสุกแล้วเป็นไหม้ละตายละไหม้ละบาดนี้ลูกชายข้อยก็สิตีอีกแล้วคือใหม่ถ้ามามีว่าซั่นเมาแต่เฮ็ด YouTube หลายอัวลูกก็ใหม่ซะตัวนี้นะอืมอืมให้เพิ่นแช่ไว้นี่ก่อนเนาะพวกเจ้าเนาะคันเฮาปิ้งแล้วแล้วเฮาเอาออกโลดอะมันสิแห้งโพดนะพวกเจ้าปล่อยปล่อยเพิ่นแช่ซุ่มซ่ำอยู่กับอันถาดนี่ซะก่อนบัดสิกินแล้วก็สิ warm up อีกหน้อยหนึ่งแล้วก็มาให้ลูกกินโลดตอนร้อนๆเนาะนี่เด้โอเคเนาะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากได้เด้อพวกเจ้าเด้อฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe ให้แด่เข้ามาหาข่อยเด้อเด้อแล้วข้อยก็กบไปหาพวกเจ้าบ่ซ่าก็จังใดก็สิกบหาสายสุดสุดท้ายขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขบ๊ายบาย